ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมีแนวแนะนำครับ สำหรับคนที่ใส่บ่วงครับ ดักหนู อันนี้เป็นบ่วงผมคิดขึ้นมาเองครับ เฮ็ดให้ล็อกบ่วงไว้ นี่ครับ มีตัวล็อก เอาลวดมามัด เฮ็ดเป็นล็อก แตะแล้วก็ลั่น ดีด แบบเก่าครับ สิให้เบิ่งแบบเก่า แบบเก่าที่ผมเฮ็ดนี่ ส่วนมากหลายคนก็สิบ่เฮ็ดอยู่ครับ ดีดละ แต่ว่าบ่ใส่ เฮาสิให้ดีดช่วงใด เอาบ่วงใหญ่ส่ำใด เฮาก็ดัดขึ้น เป็นล็อก ล็อกบ่วงไว้ นี่ครับ ล็อกแบบนี้ คันแตะจั่งซี้บ่ลั่นครับนี่ ลั่นยาก คันหนูผ่านไปจั่งซี้บ่ลั่นครับ คันลั่นง่ายคือ นี่ มาเตาะข้างล่างนี่ ดันข้างล่างนี่ นี่ ดิจะดีด คันไปจั่งซี้ ดีดยากครับนี่ แบบนี้ ผมก็เลยคิดค้นขึ้นมาใหม่ นี่ คันจั่งซี้ ดีดยากครับ นั่น พาไปก็บ่ดีดนี่ นอกจากนี่ คันเตาะจั่งซี้ ดีดง่าย นี่ครับ ตัวนี้ผ่านไปเลย ก็ดีดแล้ว ผมสิใส่ลวดที่มัดปิ้งไก่ครับ นี่ ผมสิตัดมาประมาณสองข้อมือ หลักผมก็บ่ใหญ่ปานใด ได้ละ ผมหาคีมผมก่อน เดี๋ยวมานำบ่บุ ผมมาเฮ็ดอยู่หม่องดักเลยครับ ผมก็คิดพ้อ คิดค้นได้ เดี๋ยวผมหาคีมแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาบ่บุ เห็นแล้วครับนี่ เห็นแล้ว นี่ครับ เฮามาเกี่ยวเลาะนี่เลย จ่งไว้ยาวกว่านี้ก็ได้ครับ เห็นบ่ ยาวข้อนิ้วมือหนึ่งก็ได้ครับ มัดเลาะๆ ลวดนี่ครับ แถวลวดอยู่นี่ ประมาณนี้ครับนี่ มัดแค่ให้มันอยู่ครับ นี่ แค่นี้ แล้วก็โค้ง ดัดโค้งลงมาหาลวด เส้นลวดตัวนี้ครับนี่ คันบ่เข้าใจผมก็ขอโทษนะครับ นี่ครับ เห็นบ่ แตะไว้ประมาณนี้ครับ อยู่เบียดกันกับลวดบ่วงหนูเลยครับ พอห่างมาแล้วก็สิอยู่ลักษณะนี้แหละครับ อันนี้สูง ลั่นยาก หาดัดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ได้ละ คือว่าอาศัยลวดตัวนี้ครับนี่ ให้มาเกี่ยวกับหัวที่เป็นวงกลมที่เป็นหัวบ่วง หัวบ่วงนี่ครับนี่ ไว้ พอสิเข้าใจบ่ครับ ให้มันอยู่ลักษณะ นี่ไหมครับ